กฎหมายย้อนหลังได้ก็ต่อเมื่อเป็นประโยชน์ของคนที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นผลเสียไม่ได้เป็นผลประโยชน์คุณออกย้อนไม่ได้
อืม
งั้นตอนที่คุณพิสารเขาออกไปเนี่ยนะคะมันยังไม่มีพรกเรื่องยืดอายุที่ให้เกิน20ปีใช่ไหมคะ
ใช่
แต่โต้ง มันมีกฎหมายปปชอยู่ข้อหนึ่งค่ะ
ว่าไงครับ
หยุดนับทันทีที่หนี
เอออันนี้ผมสนใจอาจารย์ได้ข่าวมาเหมือนกันมันคืออะไรฮะอาจารย์
ใช่สมมติว่าข่าวมัน20ครับเวลามัน20ปีใช่ไหมคะแต่ถ้าเขาออกไปเนี่ยมันคือ19ปี11เดือน10วัน
ครับ อ๋อไม่ครบ20ปี
ยังเหลือ20วัน
อ่า
อี20วันนะหยุดนับค่ะ
คือต้องรอให้ครบ20วันก่อน
ไม่ใช่ หมายความว่าไอ้20วันจะอยู่ค้างไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตัว
อ๋อมันก็ค้างอยู่อย่างนี้กลับมาเมืองไทยก็ไม่ได้
เราแปลว่าวันที่25นี่คุณบอกว่าจบไม่จบไม่ได้เพราะถ้าเกิดคุณหนีออกไปอาจจะพี่ไม่รู้วันที่เขาไปนะสมมติคุณหนีไปวันที่10นะคะ
อ่าครับครับครับ
มันหมด 15 ก็แปลว่าอายุความยังเหลือ15วัน
เดี๋ยว15 วัน อ๋อ <chuckles> มีสิทธิ์โดนอินเตอร์โพลจับที่ไหนก็ได้นะอาจารย์15วันเนี่ย
ใช่อีก15วันนี่คุณจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาสามารถให้อินเตอร์โพลจับคุณได้เลย
ครับ
อันนี้คือไม่ต้องไปพูดเรื่องของการไปออกพรกที่จะยืดอายุความนะคะ
อ่า
ไปคว้ากฎหมายปปชมากฎหมายปปชเขาบอกเลยว่าใครที่เป็นนักโทษแล้วหนีไปเนี่ย
อ๋อ ครับ
ให้หยุดนับ วันหมดอายุความตั้งแต่วันที่หนี
วันที่หนีพ้นจากนอกประเทศมาไหร่คุณโดนนับไปแล้วแหละพูดง่ายๆ
สมมติว่าเขาออกไปก่อนวันที่25
อืม
15วัน
ครับ
ก็แปลว่าไอ้15วันนี้จะค้างไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็คือทั้ง3-4คนเลยใช่ไหมอาจารย์ที่ไม่ได้อยู่เมืองไทยตอนนี้
ใครก็ตามที่มาอยู่เมืองไทยเขาก็จะหยุดนับ20ปีเนี่ยตั้งแต่วันที่ออกไป
อ๋อก็แปลว่า
อันนี้พี่ไม่รู้ว่าจะมาใช้หรือเปล่านะแต่ถ้ามาใช้นี่อีรุงตุงนังแน่นอนพรรคเพื่อไทยจะปัดบอกว่าเฮ้ยพ้นแล้วเขาลาออกจากเราแล้วอะไรต่างๆคุณจะไม่พ้นในฐานะเป็นรัฐบาลที่จะต้องจัดการกับคดีนี้
ครับ โอ้โหจะทำได้ยังไงอาจารย์เป็นทั้งเพื่อนพ่อเป็นทั้งใครต่อใครแต่มีอะไร
ใช่ไหม นี่ไง
เออ <chuckles>
มันถึงจะบอกว่าเพื่อไทยอีลุงตุงนัง
อืม
ทั้งคำร้องเกี่ยวกับตัวคุณแพทองธารเอง นะคะซึ่งมีหลายคนร้องนะ
ครับ
ทั้งเรืองไกรทั้งสนธิยาเนี่ยนะคะเกือบ20คดี
โอ้โห
นะคะ แล้วก็มาเจอเรื่องของครอบงำ6คดี
อ่าครับ
นะคะซึ่งครอบงำก็จะมีทั้งหมอวรงค์มีใครเยอะแยะเลยนะคะ
ที่กกตรับเรื่องไปใช่ไหมฮะ
ใช่ และมีคุณธีรยุทธ์
ธีรยุทธ์ที่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงเลยอ้าว
อีก 6 เรื่อง อีก6เรื่องเขาฟ้องอัยการแล้วไงแต่อัยการไม่ดำเนินการเมื่ออัยการไม่ดำเนินการ
ครับ อืม
ตามกฎหมายก็คือว่าถ้าจำนวนเวลามันครบแล้วอัยการไม่ทำอะไรเขามีสิทธิ์ยื่นฟ้องเองไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
เขาจึงยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญและตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็เดินหน้าแล้วด้วยการถามอัยการว่าหลังจากคุณธีรยุทธ์ไปร้องคุณทำอะไรไปแล้วบ้าง
อืม
คุณสอบสวนอะไรคุณมีข้อมูลอะไรไหมช่วยส่งข้อมูลมาให้เราด้วย
เดายากเหมือนกันนะอาจารย์ถ้าไม่มีสมมุติว่า
มันถึงบอกอีรุงตุงนังเยอะแยะมากมายก่ายกองมันเหมือนกับอะไรล่ะรอบตัวเนี่ยตรงนี้ก็โดนมีดตรงนั้นก็โดนหอกตรงนี้ก็โดนดาบตรงนี้ก็โดนง้าว
ครับ
มันเต็มตัวไปหมดอ่ะ
นั่นดิฮะแต่เขาบอกว่าแหมเพิ่งเข้ามาได้2 เดือนเองจะเอาอะไรนักหนาเนี่ยอาจารย์
เราไม่ได้พูดถึงเรื่องงาน ถ้าพูดถึงคุณผลงานไม่ดีเนี่ยคุณแก้ตัวตรงนั้นได้ผลงานไม่ดีนี่เราบอกได้ว่าเพิ่งเข้ามาแต่นี่เราพูดถึงคุณสมบัติและวิธีการปฏิบัติตนในอดีตและปัจจุบันที่ไม่ใช่เรื่องงาน
อ่า อ่า คนละเรื่องนะต้องชัดเจนนะ
เรื่องผิดระเบียบเรื่องผิดกฎหมายต่างหาก
อืม
ซึ่งเขาเอาทั้งเรื่องอดีตและปัจจุบันเนี่ยที่คุณทำอย่างไม่เหมาะไม่สมเนี่ย
ครับ
เข้ามาเขาไม่ได้บอกว่างานคุณห่วย
อ่า
ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกงานคุณห่วยถึงแม้จะมีคนบอกว่าทำงานไม่ตรงปกก็ตามแต่ประเด็นนั้นเนี่ยไม่มีใครไปร้องที่เขาร้องก็คือคุณ ถือหุ้นบริษัทที่มี ที่ธรณีสงฆ์อย่างนี้เป็นต้น
ที่ธรณีสงฆ์เอาไปอืม
คุณปล่อยให้คุณทักษิณครอบงำอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
คุณพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญโดยประเด็นที่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน
ครับแก้เพื่อตัวเองอะนะ
เขามองเรื่องพวกนั้นต่างหาก
เออ ไม่ใช่อะไรผมเป็นห่วงบรรดาแฟนคลับทั้งหลายพอพูดง่ายว่าเขาสั่งให้แก้ตัวว่ายังไงเนี่ยก็จะลงในโลกโซเชียลไปหมดเลยเนี่ยอาจารย์ เราควรจะอธิบายหรือว่าควรจะปล่อยเฉยไปให้คนพวกนี้เนี่ยอาจารย์
โอ้ยคืออย่างนี้นะเรามีมือไซเบอร์เป็นหมื่นๆไม่มีใครที่จะมีความรู้สึกเท่ากันหรอกมันก็มีคนทั้งบอกว่าปล่อยไปเถอะจะไปยุ่งกับมันกับมีคนบอกไม่ได้ต้องทำให้ประชาชนเข้าใจ
อ่า
จะให้มีการสร้างวาทกรรม เท่ๆเก๋ๆหลอกคนไม่ได้มันก็แล้วแต่คน
ครับ อืมครับแล้วอย่างนี้
คุณจะไปบังคับคนเป็นหมื่นเป็นแสนให้คิดแบบเดียวกันว่าปล่อยไปมันไม่ได้ทั้งหมดหรอก
ครับแล้วเพื่อไทยจะไปยังไงต่ออาจารย์ประเทศชาติจะเป็นยังไงต่อมันวุ่นวายขนาดนี้
เขาก็ต้องปรึกษาที่ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายแต่ทีนี้จากบทเรียนของพวกเรานะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่รู้ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายเพื่อไทยเป็นอย่างไร
อืม
เขาจึงแพ้อย่างต่อเนื่อง
อืม
ถูกไหม
ถูกฮะแล้วนี่ถ้าสมมติมีคดีใดคดีหนึ่งขึ้นสู่ศาลรัฐธรรมนูญปุ๊บ จบไหมอาจารย์
คือหลายคนก็บอกว่าอย่างนี้ไอ้10 กว่าเรื่องเกือบจะ20เรื่องที่เขาร้องกันไปเนี่ย มันไม่น่าจะรอดทั้งหมดมันน่าจะโดนสักข้อหนึ่ง
ทั้งหมด โดนสักข้อหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่เขาร้องยุบพรรคที่กกต.รับแล้วตั้งอนุกรรมการแล้วเนี่ยนะคะไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกัน
อืม
อุตรคนมีหมอวรงค์ด้วยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอันนี้ก็ไม่น่าจะรอดเพราะตั้ง6 คน
อืม
แล้ว6 ข้อของคุณธีรยุทธ์
อืมเอาเข้าไป
เขาบอกมันเบาแค่ข้อเดียวเอง มันเบาแค่ข้อตรงที่ไปเอารัฐมนตรีรายชื่อจากธรรมนัสข้อเดียว
ข้อเดียวตอนนั้น
นอกนั้นไม่มีเบาหนักหมดเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันอาจารย์ผมตามเลขที่อาจารย์ให้มาแล้ว369เนี่ยเดี๋ยวตายไป2-3 งวดนะอาจารย์ดีไหม
โอเคเอาเลย
เอาเลยเดี๋ยวต้องถูกสักงวดหนึ่งนะอาจารย์ครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ